ก่อนใช้
เป็นไปตอนไปตอนเลยอ่า
แอมโก
อืม
อันนี้คือแอมโกนาโนพลัสนะครับ ใช้ทาหน้ายางบำรุงก็จะเป็นฮอร์โมนบำรุงหน้ายางนะครับ ทาลงแล้วก็ทาขึ้นแค่นั้นเองครับ ต้นละหนึ่งครั้ง อย่างนี้ครับหนึ่งครับสุดยอด น้ำยางไหลเพิ่มขึ้นประมาณสองสามร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แต่เมื่อเคยได้มีดหนึ่งสาม ถ้วยหนึ่งสามมีดต่อไปนี้อาจจะ มีดเดียวเต็มถ้วยฮะ
พิสูจน์พิสูจน์
ครับ
สี่ต้น
นะครับแล้วก็
พี่มามัดพี่ แล้วกรีดให้ดู สาม น้ำยางไหลดีมากจ้ะ สามมีด ได้สามกระปุก ได้สามกระปุกค่ะ น้ำยางหน้ายางนิ่ม กรีดง่าย นี่ค่ะทดลองมาแล้วจ้า ลองให้ดู